Remote Engine Start นะครับ Honda Lane Watch นะครับ
ยังชอบเลยนะผมพูดจริง รถเบนซ์ผมยังทำไม่ได้เลย
คันนี้นะครับ mileage แค่ 70,000 นิดเอง ฟังก์ชันเด็ดๆมากมายนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ โชว์รูมรถมือ 2 พร้อมศูนย์บริการนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถญี่ปุ่นสุดหรูนะครับ จากค่าย Honda นะครับ เจ้าตัว Honda Accord นะครับ 2.4 EL ปี 2017 นะครับ คันนี้ออกห้าง 1,630,000 กว่า แต่ขายแค่หลักแสนเท่านั้นเองนะครับ ฟังก์ชันเด็ดๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Remote Engine Start นะครับ Apple CarPlay นะครับ หรือว่า Honda Lane Watch นะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ mileage แค่ 70,000 นิดเองภายในนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ ผมพูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับ Honda Accord คันนี้นะครับ จะเป็น Generation ที่ 9 นะครับ Minor Change ตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งดีไซน์ภายนอกนะครับ มีการปรับเปลี่ยนให้ดูหรูหราขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็มีในส่วนของไฟท้ายนะครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น LED ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ดีไซน์ในส่วนของล้อนะครับ ล้อก็เป็นลายใหม่ขอบ 18 นะครับ เดี๋ยวสภาพเป็นไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของไฟหน้านะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นโคมดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งดูหรูหราขึ้นนะครับ แล้วก็มี daytime running light นะครับ ซึ่ง LED นะครับนี่ติดทั้งวันกลางวันเลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะเป็น LED ทั้งเซตเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ไฟเลี้ยว ข้อเด่นของตัว LED เนี่ยจะทำให้เราสามารถมองเห็นชัดขึ้นนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยนานกว่านะครับ ในส่วนของโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกนะครับ fog lamp นะครับ ก็เป็น LED ทั้งเซ็ตไฟนี่ดูหรูหราขึ้นเยอะเลยนะครับ กระจังหน้านะครับก็เป็นโครเมียมนะครับ ตัดดำนะครับ ซึ่งลักษณะนูนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ดูออกยุโรปเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นสีตัวรถนะครับ แล้วก็ตัดด้วยรวงผึ้งสีดำด้านล่างนะครับ ก็ดูหรูสปอร์ตเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ไฟหน้านี่ยังตายังใสนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าวทั้งนั้นนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ส่วนของกันชนหน้านี่สภาพสีนี่ถือว่า 95% เลยทีเดียว เรามาต่อในส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนี่เป็นลายใหม่นะครับ ขอบ 18 นะครับ เป็นแบบ 10 ก้านนะครับ เป็นสี silver นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ Pilot Sport 4 นะครับ นี่เป็นยางตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ 235 45 นะครับขอบ 18 อันนี้เป็นยางปี 2019 นะครับ ดอกยังเต็มๆ แน่นๆ อยู่นะครับ ผมว่าใช้ได้อีกสัก 2 ปีนะครับ สบายๆ กระจกข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ก็ดูหรูหรานะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับที่เด็ดนะครับ Honda Lane Watch นะครับ นี่แอบอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใช้ยังไง เดี๋ยวเราไปบอกกันอีกที จับนะครับ มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับ พร้อมปุ่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Entry นะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพกันนะครับ ก็สีตัวถังนะครับก็ เดิมๆนะครับ บางๆนะครับ รถโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ สีก็อยู่ในขั้นประมาณ 95%เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของโครงสร้างหลักนะครับ ก็เราจะดูในส่วนของน็อตแก้มนะครับ อันนี้ไม่เคยขยับแน่นอนนะครับน็อตไม่ล้มไม่มีสนิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างหลักนะครับ เราดึงกระดูกงูมาดูในส่วนของเม็ดสปอตนะครับ จากโรงงานนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดิมๆนะครับ สีนะครับ สีตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ไม่มีเหลื่อมกันนะครับ รถไม่เคยทำสีแน่นอนนะครับ ผมขอดึงสัก3ระยะแล้วกันนะครับ นี่ เห็นไหมครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นส่วนของประตู คนนั่งนะครับโอ้โหดึงยากนิดนึงนะครับ มันฟิตมากโอเค นี่นะครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับ รับรองว่าอันนี้เดิมแน่นอนนะครับ เดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวขอใส่นิดนึงนะครับ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์แอร์แบ็กนะครับ โรงงานไม่มีสีแลบเข้ามาเลยเห็นไหมครับ ถ้ารถเคยทำสีนะครับ บริเวณนี้สีจะแลบเข้ามานะครับกลอนประตูครับไม่มีรอยขันเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ นี่ครับในส่วนของเพจรถยนต์นะครับ อันนี้ก็จะบอกในส่วนของ VIN number นะครับ อันนี้ ทุกๆคันบนโลกนี้จะมีแค่เลขเดียวนะครับ อันนี้ต้องตรงกับคู่มือสำเนารถนะครับ หมุดเดิมๆนะครับ ไม่มีการย้ำไม่มีการดึงนะครับ รถที่สวมทะเบียนหรือว่าเคยมีอุบัติเหตุนะครับ ตรงนี้ หลาย ๆ ครั้งนะครับ จะมีการดึงออกแล้วก็มีการตอกใหม่ นะครับ แล้วก็อันนี้เลข number ของเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ ก็เป็นดีไซน์นะครับภายในก็เป็นสีโทนดำนะครับ สวิตช์นะครับ ตรงนี้นะครับน้องโก้เป็นสี black piano นะครับ โชว์ความหรูหรานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของลายนะครับ ออกเป็นไม้สีน้ำตาลนะครับ มือจับก็เป็นโครเมียมดูหรูหรานะครับ นี่อีกส่วนหนึ่งนะครับ สังเกตโครงสร้างนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ sealer นะครับ ขอบประตูนะครับ จะเห็นว่าชัดเจนนะครับ เอานิ้วจิกนี่จิกกดเป็นรอยแน่นอนนะครับ นี่นิดๆเบาๆพอนะครับ เสียรถนะครับ เดี๋ยวนะครับ แล้วก็นี่มี ม่านหลังให้ด้วยนะครับ ซึ่งม่านหลังตัวนี้ ไว้สำหรับผู้บริหารนั่งนะครับ กันแดดได้นะครับเป็นแบบ manual นะครับ โอเค ไฟท้ายก็ดีไซน์ใหม่นะครับ จะได้เป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นในส่วนของไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับ ถึงจะเป็นตัว reflector นะครับ ก็ดีไซน์ก็ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีคิ้วนะครับ วิ่งยาวเลยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ดูหรูหราสไตล์รถยุโรปมากขึ้นนะครับ มีไฟทับทิมด้านล่างนะครับ ให้ดูสปอร์ตดูดุขึ้นนะครับ ท่อเป็นท่อเดี่ยวนะครับท่อก็ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้ 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวตัวฟังก์ชันเดี๋ยวเราไปดูในรถอีกทีนะครับ ฝาท้ายนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดไฟฟ้านี่ ป๊าบ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ นิดนึงนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของโครงสร้างท้ายนะครับ เราก็จะดูในส่วนของรางน้ำฝนตรงนี้ครับ นี่เมสปอตชัดเจนนะครับ นี่ตะเข็บเช่นเดียวกันนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันไม่เคยมีการล่องรอยการชนหรือทำสีใดๆทั้งสิ้น ฝาท้ายนะครับ นี่มาดูครับ นี่เดิมหมดนะครับเมสปอตชัดนะครับ อันนี้มีเส้นอยู่นะครับ ตรงนี้เป็น sealer นะครับ จิกได้ครับ จิกเข้าเป็นรอย ด้านท้ายนะครับ ห้องเก็บสัมภาระท้ายนะครับ ดูเลยครับ สภาพใหม่เอี่ยมมากเลยนะครับ เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ นี่ Honda นี่พิเศษนะครับ เวลายกขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาพับให้เลยนะครับ นี่เป็นดีไซน์ของ Honda เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เปิดปุ๊บบางทียากนะครับ ต้องมาคอยเอามือจับไว้นะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับ เขาเปิดเรียบร้อยนะครับ เครื่องมืออยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประแจนะครับ จากโรงงานที่มีให้มานะครับ แม่แรงนะครับ และนี่ครับดูยางครับ ใหม่ๆเลยนะครับมิชลิน Pilot Sport 3 นะครับ อันนี้เดิมจากโรงงาน ผมคิดว่า แทบไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ส่วนในส่วนของโครงสร้างนะครับ พื้นยางอะไหล่นะครับ สีจะเป็นสีกันสนิมนะครับ เดิมๆโรงงานไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ แผงตั้งท้ายนี่เดิมๆชัดเจนแน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำสีนะครับ มาในส่วนของโครงสร้างต่อเลยนะครับ ก็มาประตูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราแกะโครงสร้างให้ดูนะครับ นี่เดิมไหมครับ เห็นไหมครับเมสปอตชัดเจนนะครับ ประตูหลังขวานะครับ นี่อาจเปิดทางนี้ดูก่อนครับ นี่มุมนี้นะครับ นี่ชัดเจนนะครับ เมสปอตนะครับ เปิดอะไรดูอีกนิดนึง นะครับ นี่ครับเมสปอตชัดเจนนะครับ แล้วก็บริเวณหัวน็อตนะครับ4จุดนะครับของประตูนะครับ อันนี้ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการขันเช่นเดียวกันนะครับ ประตูคนขับนะครับ แม่มาดูโครงสร้างกันต่อนะครับ ก็ ลองดึงกระดูกมาดูครับเรียบร้อยเห็นไหมครับ เม็ดชัดเจนนะครับ ชัดเจน อันนี้ดึงด้านบนให้ดูนะครับ ชัดเจนเห็นไหมครับ สีเดิมๆนะครับ แล้วก็กรประตูหน้านะครับ ดึงตรงนี้ให้ดูอีกนิดนึงแล้วกัน นี่ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ กรประตูหน้าไม่เคยขันนะครับ แล้วก็นี่ครับในส่วนของน็อตแก้มก็ไม่เคยขันนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่ดูสติกเกอร์ตัวนี้ก็เป็นจุดที่สังเกตง่ายนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้จะบอกในส่วนของสเปคของยางนะครับ แล้วก็การเติมลมนะครับ แต่เห็นไหมครับ ไม่มีรอยสีแลบไปหรือว่ามีการดึงออกขาดใดทั้งสิ้นนะครับกรประตูชัดเจนนะครับ อันนี้คือในส่วนของโครงสร้างหลักของตัวบอดี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับมากับเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น 4 สูบนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับ 174 แรงม้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนครับในส่วนของการประหยัดแล้วก็ความแรงขึ้นนะครับ เป็นตัวนี้เป็น iVTEC Earth Dream ก็ในส่วนของเกียร์นะครับ ตัวนี้มากับเกียร์ 5 speed นะครับ แน่นอนรับรองว่านุ่มนวลแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ โครงสร้างนะครับ เราดูในส่วนของฝากระโปรงก่อนก็ได้ครับ ฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับ นี่ อันนี้สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับ เบ้าโช้คเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับ นี่เมสปอตชัดเจน sealer ยังกดได้เห็นไหมครับ ผมจิกนิดนึงนะครับเจ้าของอย่าว่าผมนะครับ อันนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างหลักนะครับ คานด้านหน้าคานบนหม้อน้ำนะครับเมสปอตชัดเจนทั้งหมดนะครับ รูกลมนะครับ นี่รูกลมๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปล็อกต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่น็อตตัวนี้นะครับ ไม่เคยขันเลยเห็นไหมครับ ส่วน Honda เนี่ยครับก็จะต่างกับโตโยต้านิดนึงในส่วนของ สีของห้องเครื่องนะครับ สีห้องเครื่องของตัว Honda เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ จะมีความเงาเหมือนรถยุโรปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นตระกูลโตโยต้านะครับ สีจะเป็นด้านๆนิดนึงนะครับ อันนั้นเป็นในเรื่องของการประหยัดสีนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ แต่ Honda เนี่ยเอาว่าให้คุ้มๆไปเลยนะครับ มาสีเดียวกับตัวถังเลยนะครับ เงาๆเลยนะครับ แล้วก็พิเศษสุดนะครับ Honda เขาห่วงใยความปลอดภัยของเรานะครับ ให้ระบบ safety มาเพิ่มในส่วนของ ค้ำโช้คนะครับ ตัวนี้จะเป็นการกระจายแรงจากโช้คทั้งสองข้างนะครับทำให้เวลาเราเข้าโค้งรู้สึกว่านิ่มนวลนิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ mileage แค่ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ดูครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่มีรอยเยิ้มนะครับ ประกงประเก็นนี่เดิมหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ mark ของโรงงานก็อยู่ครบนะครับ ดูตามหัวน็อตครับ mark โรงงานยังอยู่นะครับ ดูตามท่อต่างๆครับ จะมี mark โรงงานนะครับ นี่สีชมพูนี่ก็ mark โรงงานนะครับ นี่ตาม ABS ตัวนี้นะครับ นี่ mark โรงงานยังอยู่ครบนะครับ sealer เรียบร้อยนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีเลอะเทอะนะครับ อันนี้ก็โชว์ถึงความเดิมของห้องเครื่องของ Honda คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ นี่คือฟังก์ชันใหม่ของ Honda คันนี้นะครับ ในส่วนของ Remote Engine Start นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจอดรถกลางแดดนะครับ เราสามารถจะ start รถจากภายนอกได้เลยนะครับ รถก็จะทำการ start แล้วก็เปิดแอร์ให้เราเรียบร้อยนะครับ เข้ามานี่ก็ เย็นสบายนะครับ ในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับ ก็ด้วยสีภายนอกที่เป็นสีสว่าง อย่างเช่นสีบรอนซ์เงินเนี่ยครับเขาจะให้ภายในเป็นสีดำเป็นเบจสีดำเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังดำนะครับ ซึ่งสภาพคันนี้ก็กริบมากจริงภายในนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารนะครับพวงมาลัยเริ่มจากห้องพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ ด้านบนก็จะเป็น
ลายไม้นะครับแล้วก็ปุ่มอำนวยความสะดวกนะครับก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันนะครับการเปิดปิดวิทยุนะครับหรือว่าเล่น CD ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของการโทรเข้าโทรออกรับสายนะครับด้านขวานะครับทางด้านขวาจะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับสามารถเซตได้นะครับคันนี้ยังเป็น Cruise Control แบบธรรมดานะครับไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็พิเศษสำหรับตัว 2.4 นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยจะได้ Paddle Shift มานะครับซึ่งสำหรับคนที่ชอบความเร็วนะครับอยากเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสามารถโยกบวกลบได้เลยนะครับเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับฟังก์ชันต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ ที่ผมแจ้งไปนะครับเป็น Honda Lane Watch นะครับจะมีปุ่มด้านขวานะครับสามารถที่จะกดหนึ่งครั้งปุ๊บ จะเห็นว่าหน้าจอตรงกลางจะติดขึ้นนะครับก็จะเป็นกล้องที่สามารถมองเห็นในส่วนของมุมอับได้นะครับเวลาที่เราถอยหลังนะครับแล้วก็ในกรณีที่เราขับรถอยู่นะครับแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ กล้องก็จะติดขึ้นเช่นกันครับนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันเด็ดอันนึงนะครับที่เพิ่มในส่วนของ safety ให้กับคนขับนะครับมาตรวัดเป็นแบบเรืองแสงนะครับก็มีวง3วงนะครับซ้ายก็เป็นในส่วนของรอบเครื่องยนต์นะครับส่วนกลางก็ display ฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของความร้อนนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับ คอนโซลที่ให้มานะครับก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะครับก็ดูหรูหรานะครับจอให้มา2จอเลยนะครับจอด้านบนจะเป็นในส่วนของใช้ในส่วนของกล้องนะครับอย่างเช่นกล้องด้านข้างนะครับหรือว่ากล้องถอยหลังด้วยนะครับจะได้เป็นแบบปรับมุมได้นะครับ Multi Angle View Camera นะครับนี่สามารถปรับได้ทั้งหมด3ทิศทางนะครับอันนี้เป็นมุมแบบกว้างนะครับมุมแคบลงมาหน่อยนะครับแล้วก็มุมที่ซูมเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่มในส่วนของการอำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกความสบายมากขึ้นนะครับในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับก็เป็นฟังก์ชันที่เด็ดเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Honda Accord คันนี้ในส่วนของจอกลางนะครับก็จะมีจอที่แสดงส่วนของ Navigator นะครับแล้วก็ระบบ Entertainment ต่างๆนะครับอยู่ที่นี่นะครับเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับกดออกมาดูฟังก์ชันอื่นได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Entertainment ต่างๆในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เครื่องเสียงนะครับเล่นเทปนะครับต่อโทรศัพท์ นะครับแล้วก็ฟังก์ชันสำคัญที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ Apple CarPlay นะครับนี่เราสามารถที่จะต่อโทรศัพท์ iPhone ของเราเข้ากับรถเลยนะครับฟังก์ชันที่จะโผล่ไปไม่ว่าจะเป็นการนำทางการโทรเข้าโทรออกนะครับการเล่นเพลงนะครับแล้วก็ที่สำคัญ Siri ก็ใช้ได้ด้วยนะครับกับตัวนี้เดี๋ยวผมลองใช้ดูนะครับว่า Apple CarPlay ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆมีกันเยอะมากใช้งานยังไงนะครับทำงานอย่างไรนะครับ แรกนะครับ เราต้องมีสาย USB นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เปิดเข้ามานะครับ จะมีช่อง USB อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเสียบกับ iPhone ของเรานะครับ ปั๊บ พอเราเสียบเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการ unlock หน้าจอนะครับ แล้วก็ มากดให้มัน connect กันนะครับ อันนี้นะครับ เลือกอันนี้เลยนะครับ ง่าย ๆนะครับ ให้เขาสามารถจะต่อกันได้ตลอดเวลานะครับ พอกด1ครั้งนะครับ นี่ครับ ที่มือถือก็มากด allow อีกครั้งนึงนะครับ อนุญาต1ครั้งนะครับ คราวนี้ทั้งคู่ก็จะ sync แล้ว ตัวหน้าจอนะครับ Apple CarPlay จะมีสัญลักษณ์สีเขียวกดขึ้นนะครับ คราวนี้เราสามารถใช้ฟังก์ชันได้แล้ว กด1ครั้งครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ในส่วนของNavigator นะครับ เราสามารถใช้แผนที่ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันมีอะไรกันบ้าง ลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ก็จะมีฟังก์ชันการโทรเข้าโทรออกนะครับ เล่นเพลงได้นะครับ ดู message ได้ ฟังก์ชันทีเด็ดอีกอันนึงนะครับ ก็เราใช้ Siri ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ Siri โทรหาน้องโก้กันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมากดปุ่มพูดก่อนที่ฟังก์ชันรถนะครับ Siri โทรหาโก้
กำลังโทรหา โก้ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้
นี่ ดังไหม โก้โทรศัพท์ดังไหม โอ้โห อย่างหล่อ น้องโก้เซ็นเซอร์เบอร์พี่ด้วยนะครับ <laughs> ครับ หรือจะฟังเพลงจากจุกก็ได้นะครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ เพลงไหนดีเพลง Top Hit ก็ได้นะครับ เปลี่ยน เสียงดังเบาได้จาก พวงมาลัยเลยนะครับ หรือจะเปลี่ยนเพลงกดขวา1ครั้งก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ iPhone ของคุณได้ย้ายมาสู่ระบบ Entertainment ที่รถยนต์แล้วนะครับ ไฮโซมากนะครับ Apple CarPlay นะครับ ใครที่มี Apple ใครที่ใช้ Apple อยู่นะครับ มีเจ้าตัว Honda Accord คันนี้รับรองสมบูรณ์แบบนะครับ เจ๋งจริงผมยังชอบเลยนะ ผมพูดจริง รถเบนซ์ผมยังทำไม่ได้เลย ส่วนในส่วนของ Air ก็จะเป็น Dual Control Unit นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ขวาอยากเย็น ซ้ายอยากร้อนนะครับ สามารถที่จะปรับแยกกันได้เลยครับ แล้วก็คอนโซลกลางนะครับ ก็จะเป็น สี Black Piano นะครับ เปิดเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของUSB ที่เราต่อกับโทรศัพท์เมื่อกี้นะครับ เป็นช่องเก็บของนะครับช่องนี้ก็ส่วนของบุหรี่นะครับ นี่สภาพเป็นไงครับ ภายในใหม่เอี่ยมมากนะครับ หัวเกียร์นะครับ นี่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยย่นไม่มีอะไรนะครับ ไม่เงานะครับ นี่ยังด้านๆอยู่นะครับ สวยงามนะครับ คอนโซลนะครับ สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มในส่วนของการปรับเปิดปิดม่านหลังไฟฟ้านะครับ โอเค นี่นะครับอันนี้ส่วนของที่วางแก้วนะครับ ส่วนของคอนโซลกลางนะครับนี่มีที่ปิดเปิดนะครับก็วางมือแขนได้ค่อนข้างสบายนะครับแล้วก็ด้านในนะครับเปิดเข้ามาก็จะมี power outlet นะครับ12 โวลต์นะครับแล้วก็มีช่อง HDMI นะครับแล้วก็มี USB ชาร์จโทรศัพท์ได้ 1 ช่องนะครับ ของเบาะนะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับสำหรับคนนั่งนะครับนี่ครับมี Memory ให้ด้วยนะครับ2ชุดนะครับนี่ผมกด Memory 1 เห็นไหมครับเบาะปรับอัตโนมัตินะครับเราสามารถที่จะให้เบาะจำได้ว่าเรานั่งแบบไหนได้นะครับอันนี้ปรับได้2แบบเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันหนึ่งเมื่อกี้ลืมไปนะครับมี Econ Mode นะครับสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ในส่วนของการขับรถแบบประหยัดน้ำมัน ในส่วนของด้านบนนะครับผ้าหลังคานิดนึงครับผ้าหลังคานี่เป็นผ้าหลังคาแบบชนิดผ้านะครับซึ่งก็เหมือนรถยุโรปนะครับดีไซน์ดูดีนะครับแล้วก็ในส่วนของ ที่บังแดดนะครับเปิดปิดนะครับนี่มีไฟด้วยนะครับสภาพสมบูรณ์เห็นไหมครับสภาพคันนี้สมบูรณ์จริงๆนะครับนี่ที่เปิดปิดนะครับซ้ายขวาเปิดปั๊บมีไฟด้วยนะครับสภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับอันนี้ที่ใส่แว่นกันแดดนะครับแล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ Honda Accord คันนี้ก็มาพร้อม Airbag 6 ลูกนะครับจะมีที่เสา A นะครับแล้วก็มีที่เบาะนะครับแล้วก็มีที่เสา C ด้านหลังนะครับเวลาระเบิดก็จะคุมเราเลยเหมือนเราอยู่ในลูกโป่งในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็มา test ที่หนึ่งนะครับคันนี้มาพร้อมกับเกียร์5 speed นะครับก็เครื่องยนต์นะครับ 2,400 ซีซีที่ 175 แรงม้านะครับนี่ลองเร่งให้ดูครับ เป็นไงครับเครื่องยนต์ลื่นนะครับรถถ้าเกิดว่าเครื่องไม่ดีนะครับเวลาเร่งเนี่ยมันจะมีอาการรอบมันจะสั่นๆติดๆนะครับอันนี้รับรองว่า รอบสมบูรณ์แน่นอน mileage นะครับ 71,877 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์แค่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรับรองว่าสภาพนี้ใช้อีกยาวๆนะครับกับรถอายุ 4 ปีนะครับแต่ไมล์แค่ 70,000 วิ่งปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 กิโลใช้น้อยจริงๆนะครับสภาพภายในภายนอกนี่ สภาพภายในนี่ผมบอกเลย 95% up นะครับสภาพภายนอกก็ต้องมี 90% ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ของด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เบาะด้านหน้านะครับก็เป็นปรับแบบ4ทิศทางแล้วก็สามารถที่จะปรับจากด้านหลังด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ สำหรับผู้บริหารนะครับสามารถที่จะเลื่อนเบาะจากด้านหลังได้เลยนะครับอยากนั่งสบายๆนะครับในส่วนของ legroom นะครับผมตัวค่อนข้างเล็กนะครับสูงประมาณ164นะครับก็ค่อนข้างสบายนะครับเบาะข้างหน้านี่เมื่อกี้ผมนั่งเองนะครับ พื้นที่เหลือๆเลยนะครับ ในส่วนของแสงสว่างก็จะให้มาทั้งหมด3จุดนะครับนี่ใช้งานได้ครบครันนะครับ3จุด ไฟส่องสว่างนะครับอันนี้ประตูเปิดอยู่นะครับแล้วก็มีม่านหลังที่ปรับแมนนวลให้นะครับดีไซน์ภายในก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะครับก็ดูหรูหรากว้างขวาง นะครับแล้วก็มีแอร์หลังให้นะครับตรงนี้ตกแต่งด้วย Black Piano นะครับของ ISOFIX ให้ด้วยนะครับสำหรับใส่คาร์ซีทนะครับแล้วก็นี่ที่วางแขนนะครับนั่งสบายเลยนะครับนี่ผู้บริหารนะครับสามารถนั่งเท้าแขนได้สบายๆนี่ดูไซส์ผมนั่งสบายมากเลยนะครับแล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้นะครับ2ช่องนะครับตกแต่งสวยงามแล้วก็ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะ ดึงของจากด้านหลังให้ด้วยนะครับนี่กดเปิดเข้ามานะครับนี่สามารถจะล้วงของหยิบของจากฝาท้ายได้ด้วยนะครับนี่ฟังก์ชัน มาครบครันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Honda Accord 2.4 EL ตัวนี้นะครับพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับคงอยากรู้ราคากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับรถคันนี้นะครับเรากล้าเปิดเผยทุกจุดนะครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์ซื้อรถกว่า 4,000 คันของผมนะครับผมกล้าการันตีว่ารถคันนี้ดีแน่นอนนะครับสภาพภายในสวยนะครับโครงสร้างข้างนอกเดิมนะครับแล้วก็รถไมเลจแค่ 70,000 กว่ารถกริบๆวิ่งได้อีกยาวๆกันเลยนะครับคันนี้นะครับออกห้าง 1,630,000 บาทนะครับเราขายเพียง 869,000 บาทประหยัดไปกว่า 800,000 บาทเลยทีเดียวนะครับจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับถ้าจัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับเรามีการรับประกันเครื่องและเกียร์ให้ด้วยนะครับ1ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับถ้าเสียซ่อมศูนย์แถวบ้านท่านได้เลยนะครับและเรายังมีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับในกรณีที่รถท่านน้ำมันหมดแบตหมดหรือว่ารถเสียนะครับสามารถใช้บริการได้ทั่วประเทศไม่ว่าจะเสียที่เชียงใหม่เสียที่ใต้แล้วก็แล้วแต่เรามี call center 24 ชั่วโมงที่ท่านสามารถจะติดต่อได้นะครับและพิเศษเรายังมีถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับให้ฟรีอีก 1 ครั้งนะครับพร้อมน้ำมันเต็มถังกล้องติดหน้ารถในวันที่ออกรถให้ด้วยท้ายนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทุกช่องทางของ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับแล้วก็ผมเจมส์นะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ